พญานาคครุฑยักษ์เนี่ยมีตัวตนจริง อสูรนี้ก็มีจริง ก็เกิดความคิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะเป็นบ้า ไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองเห็น พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของพญานาคว่า พญานาคเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอายุยืน มีวรรณะ และก็มากไปด้วยความสุข ผู้ที่ไปเกิดเป็นพญานาค พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเป็นผู้ที่กระทำกรรมทั้งสอง กรรมทั้งสองก็คือกุศลกรรมบท10และอกุศลกรรมบท10คือเป็นผู้ที่ทำดีด้วยทำชั่วด้วยปะปนกันไป และก็เป็นผู้ที่ให้ข้าวให้น้ำรู้จักการให้ทาน ให้ผ้าดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย หรือเครื่องตามประทีป แต่ว่าให้ทานให้ข้าวให้น้ำนี้ และก็ทำทั้งกุศลและอกุศล คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม หรืองดเว้นบ้างทำบ้าง หรือบางครั้งก็อาจจะพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ หรืออาจจะไม่พูดงดเว้นบ้าง หรือบางครั้งก็มีความโลภมีความพยาบาท มีความเห็นผิด หรือบางครั้งก็ไม่โลภไม่พยาบาทเบียดเบียนใครมีความเห็นถูก นี่คือลักษณะของคนที่กระทำกรรมทั้งสอง ทั้งกุศลและอกุศลและก็เป็นผู้ที่รู้จักการให้ทานด้วย แต่ว่าเกิดความรู้สึกคือไปตั้งความปรารถนา ก็มีความคิดว่าพญานาคนั้นเป็นผู้ที่มีอายุยืน มีวรรณะมากด้วยความสุขเมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นพญานาคได้เพราะว่าตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้ ซึ่งพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าพญานาคนั้นจะมีลักษณะการเกิดอยู่4ประการ ก็คือเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในเถ้าไคลและก็เกิดผุดขึ้น นี่คือลักษณะของการเกิดของพญานาคมี4แบบ อีกพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของพญานาค พระองค์บอกว่ามีพญานาคตัวหนึ่งเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัดเอื่อมระอาคือเกลียดกำเนิดนาคของตัวเอง ก็เกิดความคิดว่าอยากจะพ้นจากความเป็นพญานาคก็เลยได้กลายอัตภาพหรือแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็แปลงร่างเป็นชายหนุ่มแล้วก็ไปหาภิกษุเพื่ออยากจะขอบวชเพราะเกิดความคิดว่าถ้าเป็นมนุษย์แล้วก็ได้บวชไปเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า จะทำให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากความเป็นพญานาคภิกษุเมื่อพญานาคไปขอบวชไม่รู้ว่าเป็นพญานาคแปลงกายมาเป็นมนุษย์ก็เลยอุปสมบทให้หลังจากที่อุปสมบทแล้วก็ให้พญานาคตัวเนี้ยไปอยู่ในวิหารกับภิกษุรูปหนึ่ง คืออยู่ในกุฏิพอตกกลางคืน ภิกษุที่ไปอยู่ด้วยก็ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ไปเดินจงกรมออกไปอยู่ที่กลางแจ้งพอภิกษุรูปนี้ออกจากกุฏิไปแล้ว พญานาคก็เกิดการวางใจแล้วก็เผลอนอนหลับไป ปรากฏว่าหลังจากที่พญานาคเนี่ยนอนหลับตัวเองก็กลายร่างเป็นพญานาคตามเดิมตัวใหญ่มากขนดยื่นออกไปทางหน้าต่างภิกษุรูปที่ออกไปเดินจงกรมก็กลับมาผลักบานประตูไป เพื่อหวังที่จะเข้าไปในวิหารเข้าไปในกุฏิก็ปรากฏว่าวิหารหรือกุฏินั้นก็เต็มไปด้วยงูที่ขนดยื่นออกไปถึงหน้าต่างก็เกิดความตกใจร้องเอะอะโวยวายเกิดขึ้นภิกษุที่อยู่แถวนั้นก็เลยมาดู ว่าทำไมเกิดเสียงเอะอะ ปรากฏว่านาคที่แปลงร่างมาบวชเป็นภิกษุก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นเป็นพญานาคเรื่องนี้ก็เลยไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมก็เลยบอกว่าพญานาคนั้นมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ในอัตภาพนี้ก็เลยให้พญานาคเนี่ยไปรักษาอุโบสถทุกวันที่14 15และวันที่8คือ14ค่ำ15ค่ำและก็8ค่ำพระพุทธองค์นั้นบอกว่าด้วยวิธีเนี้ยจะทำให้พ้นจากกำเนิดนาคพญานาคก็รู้ว่าตัวเองนั้นมีความไม่เจริญงอกงามในธรรมวินัยนี้ก็รู้สึกเสียใจอุตส่าห์แปลงร่างมาเพื่อที่จะมาบวชหวังว่าจะหลุดออกจากกำเนิดนาคแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะออกจากกำเนิดนาคได้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็บอกว่าเวลาที่พญานาคถ้าแปลงกายมาเป็นมนุษย์แล้วกลับกลายเป็นพญานาคตามเดิมเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง เหตุปัจจัยที่ทำให้พญานาคนั้นกลับกลายเป็นร่างเดิมก็คือมีสัมพันธ์กับพญานาคตัวเมียด้วยกันเสพเมถุนกับนางนาคที่มีชาติเสมอกันก็คือพญานาคที่ผสมพันธุ์กันก็จะกลับกลายเป็นพญานาค และอีกประการหนึ่งก็คือนอนหลับคือเขาแปลงกายมาเป็นมนุษย์แล้วเผลอนอนหลับร่างจะกลับกลายเป็นพญานาคตามเดิม อันนี้คือสองประการที่พระเจ้าตรัสไว้ เรื่องพญานาคมีอะไรอีกที่พระเจ้าตรัสไว้ก็จะมีโผล่อยู่ในชุมนุมเทวดาก็จะมีเรื่องของพญานาคก็คือเรื่องของท้าววิรูปักษ์ที่เป็นราชาของพญานาคก็มีบริวารมากท้าววิรูปักษ์นี้ก็จะมีกำลังมากมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก มีรัศมีมียศอันนี้ก็จะปรากฏอยู่ในชุมนุมเทวดาก็จะมีราชาของพญานาคก็คือท้าววิรูปักษ์ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ พวกยักษ์ก็จะมีตรัสเอาไว้ในชุมนุมเทวดาเช่นเดียวกันพวกยักษ์ก็มีจริงก็มียักษ์หลายประเภทด้วยกันที่พระพุทธองค์ท่านตรัสนะครับในชุมนุมเทวดา นอกจากนี้ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็มีครุฑครุฑนั้นก็มีอายุยืนมีวรรณะและก็มากไปด้วยความสุขครุฑกับพญานาคเนี่ยจะคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นผู้ที่กระทำกรรมทั้งสองก็คือทั้งกุศลและอกุศลด้วยและยังเป็นผู้ที่ให้ข้าวให้น้ำให้ยานดอกไม้ให้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปเหมือนกันแต่ก็เกิดความคิดว่าครุฑเนี่ยมีอายุยืนมีวรรณะมากไปด้วยความสุข เมื่อตั้งความปรารถนาอย่างนี้ไว้ตายไปก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นครุฑได้ตามความปรารถนา ครุฑเนี่ยก็มีกำเนิดสี่เหมือนกัน ก็คือเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในเถ้าไคลแล้วก็เกิดผุดขึ้นเช่นเดียวกัน ในชุมนุมเทวดาก็จะมีเรื่องของครุฑเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นกันที่พระพุทธองค์ตรัสไว้พญานาคครุฑยักษ์เนี่ยมีตัวตนจริง ส่วนต่อมาก็จะมีอสูรอสูรนี้ก็มีจริง อสูรเนี้ยก็จะมีพระสูตรที่เกี่ยวข้องก็คือมีคนคนหนึ่งเขาคิดเรื่องโลกมีความคิดในเรื่องต่างๆก็เลยออกจากเมืองไปไปนั่งที่สระบัวนั่งคิดไปคิดมาก็ได้เห็นพวกพลทหารคือพวกช้างม้ารถพลเดินเท้าเข้าไปสู่ทางรากบัวนั่งข้างๆสระแล้วมองไปที่รากบัวก็เลยมีกลุ่มทหารยกพลผ่านรากบัวก็เกิดความคิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะเป็นบ้าไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองเห็นกองทัพก็ไปร้องบอกผู้อื่นว่าตัวเองคงจะเป็นบ้าที่ไปเห็นกองทัพคิดว่าตัวเองต้องวิกลจริตแน่ๆเลยเพราะไปเห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อทุกคนก็คิดว่าเขาเป็นบ้าแน่ไปเห็นกองทัพผ่านรากบัวแต่เรื่องนี้ไปถึงพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนคนนั้นที่เขาได้เห็นอสูรยกทัพผ่านรากบัวเพราะว่า อสูรเนี่ยรบกับเทวดาแพ้เทวดาก็เลยยกทัพกลับผ่านรากบัวพระองค์บอกว่าคนคนนั้นได้เห็นในสิ่งที่มีจริงสิ่งที่เป็นจริงเพราะว่าในการดึกดำบรรพ์นั้นพระองค์บอกว่าสงครามระหว่างพวกเทพกับอสูรเนี่ยก็ยังมีรบกันพวกเทพเนี่ยเป็นฝ่ายชนะพวกอสูรเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้พวกอสูรก็เกิดความกลัวก็แอบหนีไปสู่ภพแห่งอสูร โดยผ่านทางรากบัวเพื่อหลอกพวกเทพพวกเทวดาจะได้ค้นหาไม่เจอนี่คือเรื่องของอสูรที่มีปรากฏอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เรื่องอสูรนี้ก็ปรากฏอยู่ในชุมนุมเทวดาเช่นเดียวกัน ดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสในเรื่องของสิ่งที่ไม่ควรคิด เพราะว่าถ้าเราคิดแล้วมันไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ มันไม่เป็นไปเพื่อพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เพราะยิ่งคิดมันก็ยิ่งทุกข์ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน พระองค์บอกว่าเรื่องทางโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด ถ้าจะให้คิดก็ไปคิดในเรื่องของอริยสัจสี่